สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเชฟตุ่น AFM เจริญนะครับในรายการเปิดครัว AFM เติมเต็มความอร่อยครับเรากลับมาพบกันด้วยเมนูที่ดีมากเลยครับรับรองว่าทุกท่านจะต้องถูกใจแน่และทำง่ายท่านจะทำกินก็อร่อยทำขายก็รายได้ดีนะครับอันนี้ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีปัญหาคือเรื่องของเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับเครียดกันมากเลยอ้าวไอ้ของใช้ก็แพงแล้วของกินก็ยังแพงอีกไม่รู้จะว่ายังไงกันเลยนะครับเราจะต้องประหยัดกันครับแต่คนครอบครัวที่มีแม่ยาย7พ่อตา8เมีย4ลูกอีก6เนี่ยโอ้โหมันจะอยู่กันยังไงชีวิตหมูก็แพงไก่ก็แพงถ้าจะเอามาทำอาหารเนี่ยมันจะลำบากพอดีไปเจอไส้กรอกไก่ AFM ครับ มันมีหลายชนิดเลยนะครับไส้กรอก AFM เนี่ยที่จำหน่ายในแมคโครก็ได้ในท้องตลาดก็มีครับมีหลากหลายชนิดแล้วก็หลากหลายแบบโดยเฉพาะบางอย่างเนี่ยก็เป็นแบบที่ไม่มี ชีสและบางอย่างก็มีชีสนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะฮะถ้าจะไปกินเปล่าๆกินอะไรก็มีชีสก็ดีแต่ถ้าหากว่าไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็บางอย่างมันไม่ควรจะมีชีสผสมอย่างคราวที่แล้วที่ผมได้ทำไปก็คือไข่เจียวใช่ไหมฮะไข่เจียวลอยฟ้าครับซึ่งอันนั้นเป็นไข่เจียวแล้วมีไส้กรอกอยู่ข้างบนไข่อย่างนั้นมันไม่ควรจะต้องเป็นมีชีสก็เหมาะกับไส้กรอกที่ไม่มีชีสแต่คราวนี้วันนี้ผมกำลังจะทำข้าวผัดกระเทียมครับข้าวผัดกระเทียมไส้กรอก AFM นะฮะนี่ครับผมก็เลยได้ใช้อันนี้
ไส้กรอกเนื้อหมูอร่อยอร่อย
นี่ครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับจัมโบ้ไส้กรอกหมูอร่อยผมชอบ P-PORK ครับไส้กรอก P-PORK จัมโบ้หมูอร่อยอร่อยง่ายแค่ทอดเขาบอกอย่างนั้นแล้วผสมชีสอันนี้ควรมีชีสมันจะได้อร่อยทานกันแล้วมันให้สะเด็ดสะเดาไปเลยนะครับตอนที่ผมไปซื้อที่ตลาดสดนะฮะผมถามเขาเท่าไหร่เขาบอก100ผมบอกเฮ้ย แพงไปจังเลย100ขอตัดแบ่งสัก 2-3 ท่อนเอามาสัก20ได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องขายเป็นแพ็คครับนี่แหละครับท่านผู้ชมดูแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเป็น 10-20 ท่อนเลยทีเดียวนะฮะกินจนอิ่มเลยอ่ะเพราะ100เนี่ยเราซื้อข้าวกินนะฮะก็จานละหนึ่งก็ตกประมาณ40 บาท50 บาทแล้วนะครับแล้วก็พอเวลาเรากิน2จานก็100 บาทแล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อไส้กรอกมาทำอาหารเนี่ยหมูไม่ได้เลยเนี่ยหมูขนาดนี้นะ100ไม่ได้นะไม่รู้กี่ขีดนะนี่แหละครับอย่างนี้ต้องอย่างนี้ไส้กรอกที่ผมเลือกวันนี้คือไส้กรอกหมู P-PORK จัมโบ้หมูอร่อยครับเดผสมชีสแล้วก็ทอดด้วยเหมาะสำหรับทอดหมูยกนิ้วครับท่านผู้ชมนั่นเป็นหลักของเราในวันนี้เลยซึ่งผมได้ทำมาแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็หั่นมาเชื่อไหมครับนี่2ท่อน โอ้โหผสมมันอร่อยยิ่งกว่ากินเนื้อสัตว์อีกนะฮะโดยกินไส้กรอกนะฮะมันให้ความรู้สึกเป็นสากลฝรั่งฝรั่งนะฮะเนี่ย2ท่อนได้ตั้งแค่นี้เนี่ย คราวนี้ อีกอย่างที่เราต้องมีก็คือข้าวครับ พอดีผมโชคดีที่ว่าผมลืมที่จะเอาแช่ตู้เย็นไว้แต่บังเอิญผมทำหม้อเนี่ยเรียกว่าราขึ้นครับเรียกว่าข้าวบูดข้าวบูดในหม้อหุงข้าวเนี่ย มันขึ้นตลอดแล้วมันบูดตลอดเลยเพราะฉะนั้นผมทำเสร็จปั๊บนะผมก็ขัดให้สะอาดเลยนะหุงข้าวเสร็จปั๊บผมต้องเอาข้าวเนี่ยไปใส่ตู้เย็นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบูดถ้าอยู่ในหม้อนะเพราะว่ามันทำหม้อบูดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับบังเอิญเลยโชคดีที่เรากำลังจะทำข้าวผัดกระเทียมต้องใช้ข้าวที่อยู่ในตู้เย็นสักคืนหนึ่งจะดีมาก อันนี้ครับนี่ก็คือ กระเทียมจีนครับ เป็นเม็ดใหญ่เลยเอามาฝานบางๆเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเอามาทำยังไงนะครับและอันนี้ก็เป็นกระเทียมไทย <laughs> ทำไมของไทยมันจุ๋มจิ๋มมันเล็กกว่าจีนก็ไม่รู้กระเทียมเนี่ยแหละครับแต่เผ็ดร้อนครับคุยได้ว่ากระเทียมไทยเผ็ดร้อน แล้วก็ที่จะต้องมีก็คือ ต้นหอมเห็นไหมหั่นแค่นี้พอผมไม่ใส่มากครับแล้วก็ผักชีไว้โรยข้างบนที่เขาเรียกว่าผักชีโรยหน้านะครับมันจะเป็นการเพิ่มความ สวยแต่จริงๆนะกินผักชีก็หอมอร่อยเหมือนกันและที่สำคัญที่ลืมไม่ได้นะครับก็คือเนยครับวันนี้จะต้องมีเนยผมชามเล็กหน่อยวันนี้ทำกินคนเดียวก็เป็นเนยที่เราต้องเลือกชนิดของเนยด้วยว่าเป็นเนยชั้นดีเนยที่แพงและอร่อยช่างมันเถอะแหมกระเพาะท้องเรานานๆที่จะได้กินอาหารทำอาหารกินสักทีหนึ่งเลือกที่มันอร่อยไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมเพื่อตัวเราอะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรามีแต่ของดีๆแล้วและอีกอย่างหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันรำข้าวครับผมก็มีซื้อน้ำมันรำข้าวมาเพราะว่าไม่ใช้น้ำมันถั่วเหลืองไม่ใช้น้ำมันปาล์มผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ เอาละทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการที่เราจะทำกันแล้วว่าต้องมีอะไรบ้างขั้นแรกเลยนะครับ วันนี้เราจะทำ เมนูข้าวผัดกระเทียมไส้กรอกหมู P-PORK ครับ เริ่มแรกเลยนะครับเราก็กระทะอยู่นี่ใช่ไหมจุดจุดจุดกระทะก่อนจุดกระทะก่อนนะฮะ เอาละไฟอ่อนๆหน่อยนะเพราะว่าเรากำลังจะเจียวกระเทียมมันซะก่อนนะครับให้กระทะร้อนสักนิดนึงเพื่อกับใส่ น้ำมันรำข้าวลงไปผมว่าสักขนาดนี้พอเนาะเอาไปเจียวเยอะมากนะ ของแพงเดี๋ยวนี้มันเหลืองแล้วมันจะทิ้งแล้วก็นี่คือกระเทียม จีน หั่นบางๆชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็ นี่ครับใส่ลงไป ไฟอ่อนๆนะฮะ นี่ ใส่ลงไปให้หมดเลยประมาณ 4-5 กลีบ แหมเสียงดังแล้วก็หอมน่ากินเลยครับท่านผู้ชม นี่มาดูสิครับมาดูใกล้ๆโอ้โห นี่แหละครับกระเทียมจีนเราก็จะรอให้มันเหลืองพอสมควรแต่เราต้องรีบเอาขึ้นนะครับถ้าเหลืองมากเกินไปเดี๋ยวมันมาสุกข้างนอกอีกแล้วมันจะกลายเป็นเกรียมไปไม่อร่อยอันนี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้แหละครับมันได้ที่แล้วเราก็เอาออกมาเอาเดี๋ยวให้มันมาสุกข้างนอก อ้าวน้ำมันมันก็จะหลด นี่ครับใช้ตักเอาเลยหมดเรื่องหมดราวไปช้อนกันขึ้นมา ช้อนขึ้นมา นี่ เอาเลยนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็มันสุกแล้วล่ะใช้ได้หอมเชียวกลิ่น นี่ก็ มาไว้พักไว้ก่อนเอามาพักไว้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็เอากระทะมาใหม่เพื่อเตรียมที่จะผัดข้าวครับ แล้วก็ใส่กระเทียมไทย ใส่กระเทียมไทยลงไป เป้งเป้งเป้ง นี่ใส่ถุงมือซะหน่อยให้มันถูกหลักสุขอนามัยบางท่านอาจจะสงสัยทำไมผมไม่ใส่แมสพูดไปทำไปน้ำลายอาจจะลงได้แต่อันนี้ผมกินคนเดียวไม่เป็นไร ผมทานคนเดียวนะครับมันก็น้ำลายเราเองนะหวังว่าคงไม่มีกระเด็นหรอกเพราะผมจะพยายามพูดปากห่อๆปากม้วนๆเนี่ยครับคั่วนิดนึง คั่วให้มันได้ที่สักพัก แล้วก็ใส่เนยครับ เอาเนยใส่ลงไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอเนาะ ลองดู ว่าพอไหม เดี๋ยวเราจะเอาข้าวลงแล้ว พอกระเทียมมันเริ่มสุกเนี่ยเราคั่วกระเทียมนะฮะจริงๆมันจะต้องน่าจะสุกกว่านี้สักหน่อย คั่วไป แต่เวลาทำขายต่อหน้าลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับต้องสวมแมสแล้วก็ใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะดูเราละเอียดเชียว คั่วต่อคั่วให้เป็นเหลืองสักหน่อย ไฟไม่ต้องแรงไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยกำลังดี ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้อง ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องสุขภาพของเราเองด้วย นะฮะสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญตอนนี้ผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่กระเทียมเนี่ยก็จะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดในหัวใจ เอาละครับจะเห็นว่ากระเทียมเริ่มสุกแล้ว ใช่ไหมครับเรายังไม่หมดขั้นตอนแค่นี้นะครับเราก็จะเอาข้าวลงใส่เลยคราวนี้ข้าวเย็นนะครับออกมาจากตู้เย็นแล้วมันก็จะค่อนข้างจะดีแต่ถ้าหากว่าชอบกินแบบ ว่าไม่แข็งมากเป็นข้าวนุ่มๆเราก็ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะแต่นี่ผมบังเอิญผมโชคดีที่ผมเข้าไว้โดยบังเอิญ นี่ผมก็เลย ใส่ไปคลุกครับท่านผู้ชม คลุกให้ทั่วก่อน นะฮะอาจจะไม่เรียบร้อยนะครับผู้ชายเห็นไหมฮะแต่จะเห็นว่าข้าวเนี่ยมันจะร่วนดีแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งนิดหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วเราทีนี้เราก็ใส่นี่เลยครับ กระเทียมแบ่งหน่อยแบ่งหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไว้สำหรับแบ่งออกมาสำหรับโรยหน้า กระเทียมที่เราเจียวไว้ เสร็จแล้ว เราก็ ใส่นี่ครับ ผง น้ำปรุงรส สัก2ช้อนโต๊ะก็ดีนะ สัก2ช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบเค็มชอบไม่เค็ม แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยพริกไทยนี่ก็ถ้าเราตำเองได้ก็ยิ่งดีเอามาบดเองเนี่ยนะครับมันจะฉุนมันจะหอม นะฮะ ผัดต่อไป แล้วก็เอา ของสำคัญของเราพระเอกครับคือไส้กรอกจัมโบ้หมูอร่อยตรา P-PORK ใส่ลงไปเห็นไหมฮะแทนหมูจะไปซื้อเลยหมูมันแพง นะกินหมูแพงๆไม่อร่อย นี่เห็นไหม ผมเห็นว่ามันแค่นี้ผมก็เลยใส่แค่2ท่อนเท่านั้นครับท่านผู้ชม2ท่อนแล้วมันยังอยู่อีกโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยท่านผู้ชมครับ100เนี่ย ยังอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมดูนี่เลยครับเห็นไหมครับ100นะยังอยู่อย่างนี้ใช้แค่2ท่อนเองเนี่ยเต็มละขนาดนี้เลยทีเดียว น่ากินจังเลยน่ากินจังเลยแล้วทีนี้เราก็ใส่ นี่ครับต้นหอมลงไปหน่อยนะ ต้นหอมลงไปเท่าที่คิดว่าควรใส่ขนาดไหนอะชามแค่นี้ นี่ครับนะฮะดูน่ากินมันจะเป็นทำให้มันมีสีสันขึ้นดูแล้วมันเป็นกลายเป็นข้าวผัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับแบบที่แม่ค้าเขาผัดขายเรา ถ้าอยากจะให้มันมันขึ้นเราก็ใส่เนยไปแต่ผมไม่ชอบผมว่ามันจะแย่ นะครับแล้วบางคนก็ชิมนะแต่ผมไม่ค่อยชอบชิมหรอก แล้วจริงๆนะเนี่ยเราไม่ต้องไปกังวลเรื่อง ไส้กรอกหมูมันจะสุกหรือยังอะไรก็สุกมาจากโรงงานแล้ว อันนี้นะครับ น้ำยาใหญ่แต่ต้องป้องกันระวังไม่ให้กระเด็นลงมา ถึงจะกินเองก็เถอะเราก็อยากจะไม่อยากเป็นอย่างนี้นี่ฮะแล้วมันมีชีสอยู่ใน เนี่ย ในไส้กรอก มันก็ทำให้ชีสละลายออกมาหอมฟุ้งเข้าไปอีกเลยตอนนี้ ผมโอ้ยจะขาดใจแล้วอยากจะกินมันร้อนๆในกระทะนี้ซะเลยแล้วก็ใส่นี่ครับตามด้วยที่เราเก็บเอาไว้เหลือเด้กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมจีนนะฮะผัดซะหน่อยกระจายให้มันทั่วๆไปหน่อย นะฮะนี่ นะฮะอย่าไปใส่น้ำเข้านะครับเดี๋ยวมันจะแฉะ เนี่ยมันข้าวมันไม่แฉะเพราะอะไรเพราะเราเก็บค้างคืนไว้เข้าตู้เย็นไง ใช่ไหมเนี่ยอันนี้แค่นี้หอมโหหอมมากเลยถ้าจะบีบมะนาวซะก็ไปบีบข้างนอกก็ยังดีนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วครบแล้ว เห็นไหมฮะโอ้โห แค่นี้เอง ง่ายๆเนี่ย จานนี้นะผมว่าลงทุนนะข้าวขนาดนี้ผมว่า10 บาท ไม่ถึงนะถ้าเราซื้อแล้วเราหุงเองก็ประมาณ5 บาท แล้วไส้กรอก2 ชิ้น2 ท่อน นะจากเป็น10เลย เอามาแค่นี้ถ้าทั้งนั้น100อันนี้ก็จะประมาณสักไม่ถึง10 บาทมั้งผมว่า เนาะแล้วก็เนี่ย ไอ้พวกไอ้ซอสปรุงรสอะไรไม่กี่หยดน้ำมันพืชก็นิดหนึ่งไว้สำหรับทำตอนแรกส่วนเนยอาจจะต้องเยอะหน่อยเพราะว่า เราต้องการความหอมเป็นพิเศษ ถ้าเนยดีนะมันก็จะหอมเป็นพิเศษเลยท่านผู้ชม นี่แหละครับเอาละครับตอนนี้ก็ดับไฟได้แล้วเพื่อให้เขาหอมในตัวเองดับปุ๊บนี่ตอนนี้มันให้มันสุกอีกนิดหน่อยเพราะกระเทียมจะไหม้ แต่ว่ากระเทียมไหม้ก็ยิ่งอร่อยมันเกรียมๆเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมครับ ข้าวยี่ร่วนใช่ แม่ แล้วก็ ยิ่งปิดไฟแล้วเนี่ยเนยที่มันละลายแล้วชีสที่มันออกมาก็จะทำให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไม่แฉะเกินไป ทีนี้เราก็มา ตักใส่จานได้เลยครับเนี่ยผมทำกะทานคนเดียวเนี่ย เห็นไหมครับนี่ตักใส่จาน หอมมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยที่สีคล้ำไม่หน่อยเนี่ยก็เพราะว่าเราใส่ซอสปรุงรสไงถ้าไม่อยากให้คล้ำก็ใส่น้ำปลาหรือเกลือก็ได้แต่ผมไม่ชอบอ่ะ จริงๆนะกระทะแบบนี้เขาจะต้องใช้พายไม้นะแต่ผมไม่ถนัดดูสิครับท่านผู้ชมสองท่อนแค่นั้นอุ้ยหอมไส้กรอก หอมไส้กรอก P-PORK นะฮะไส้กรอกซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับ AFM ครับแต่ว่า AFM น่ะเป็นไก่โรงงานไก่บิฮาลานแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมไม่จำเป็นจะต้องกินไก่ก็ชอบกินหมูข้าวผัดนี่ผมก็ชอบเป็นข้าวผัดหมูมากกว่า
P-PORK ไส้กรอกอร่อยหอมนุ่มเคี้ยวเพลินบริการทันใจ
เป็นไงบ้างครับ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้อย่าลืมสำคัญก็คือ
P-PORK ไส้กรอกเนื้อนุ่มเนื้อหมูกลมกล่อมจะอร่อยไปไหน
ผักชีโรยหน้าสักนิดนะฮะ
P-PORK สะอาดปลอดภัยรับประกันคุณภาพพอใจ
ผมก็ไม่โรยมากแค่นี้ประมาณนี้ให้มันดูน่าทาน
P-PORK ให้เลือกมากมายจะเลือกรสไหนจัดไปจัดไป
แล้วเวลาไปเสิร์ฟเนี่ยนะแขกมาบ้านเนี่ย เราทำเองนะแล้วบอกเป็นเมนูที่คุณจะหาทานที่ไหนไม่ได้ไม่มีใครก็เอาไส้กรอกมาทำส่วนมากก็จะเป็นหมูเหมอ อายุขนาดนี้แล้วนะ เราดูแลสุขภาพเราดีกว่าอย่ารับประทานพวกหมูเนื้อเลยมันย่อยยากไส้กรอกมีทั้งโปรตีน
รับรองเรื่องอร่อยไส้กรอกดีๆต้องเลือก P-PORK
แล้วก็ย่อยง่ายด้วย นี่แหละครับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะดูเมนูที่ประหยัด
เนื้อห่อมันละมุนลิ้นเคี้ยวเพลินเดินไปแล้วก็รีบไปต่อ
แล้วก็สามารถจะทำขายก็มีรายได้ดีมีเหลือกำไร
ทางนี้เลือกทางนี้ก็เลือกไม่ถูกความอร่อย P-PORK
นะฮะก็คือ ไส้กรอก
มาเรามากินไส้กรอกโอ้โหต้องลองไส้กรอก P-PORK
AFM และไส้กรอกหมู P-PORK เมนูนี้คือเมนูที่ชื่อว่าข้าวผัดกระเทียมไส้กรอก P-PORK ครับ วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับ ถ้าท่านสนใจที่จะซื้อไส้กรอก P-PORK หรือว่าไส้กรอก AFM ก็ไปได้ครับที่ตลาดสดหรือว่าที่แมคโคร
P-PORK ไส้กรอกเนื้อหมู
สำหรับผม
อร่อยอร่อย
ขอไปทานอร่อยๆหน่อย รับรองชามแค่นี้ไม่พอหรอก
P-PORK ไส้กรอกอร่อยหอมนุ่มเคี้ยวเพลินบริการทันใจ P-PORK ไส้กรอกเนื้อนุ่มเนื้อหมูกลมกล่อมจะอร่อยไปไหน P-PORK สะอาดปลอดภัยรับประกันคุณภาพพอใจ P-PORK ให้เลือกมากมายจะเลือกรสไหนจัดไปจัดไป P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 -PORK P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 -PORK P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 -PORK